เราเปิดคลิปก่อน สวัสดีพี่ๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับ โอ้วันนี้เข้าลมหนาวแล้วครับลมแรงมากเลยนะวันนี้นะ มาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ลม ใช้ได้เลยครับ <laughs> จนคลองเป็นคลื่นเลยนะไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ จะเห็นตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไปติดตามรับชมด้วยกันนะวันนี้หยิบ วันนี้ใช้ยกยิงบ้างครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม วันนี้ลองมาอีกฝั่งหนึ่งเลย กับบรรยากาศลมแรงๆครับวันนี้แดดออกดีอยู่นะ ไปติดตามรับชมด้วยกันครับ ไม่โดนหรอ เอ้ยไม่โดนได้อย่างไร โดน ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวเล็ก เอาลงไปเก็บ เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดนี่มาแล้วแต้มแรก เออใสสวย ใสสวยอยู่อ้าว เอา วันนี้มีพนักงานเก็บปลาอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ <laughs> มันหมานครับไป ใสสวยอยู่นะ อันนี้แหละปลาเยอะอยู่ แต่มันมองไม่ชัด โดน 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 โดนตัวใหญ่ต้น ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาครับ ไซโลไซโล ไซโล น่าจะถึงอยู่นะ ไซโล ได้อยู่ ได้อยู่ครับ <laughs> ใจเย็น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  ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ มาครับนะไซโลมาแล้ว ไซโลมาแล้วเอายกหน่อย พนักงานปลดจับยกหน่อย ยกโชว์หน่อย นี่ครับนะมาปุ๊บเจอเลยครับ ไปถอดครับ อ้วนๆเลยครับปลา เนี่ยภูมินี้เอ้ยตรงท่อเนี่ยเห็นประจำครับ แต่ยังไม่ได้ตัวนะวันนี้ได้เลยครับ ใส่โลครับตัวนี้น่าจะโลหนึ่งได้ครับโลหนึ่งโลสองนะ โอ้โหใหญ่ครับโชว์อีกรอบโชว์อีกรอบโอ้วันนี้ ไปเก็บ เช็ดดินก่อนเช็ดดินก่อน อย่างอ้วนเลย <laughs> วันนี้ลมแรงด้วยครับ ดูต้นยูคานะลมแรงมาก โอ้โห ยอด นะครับ มันหมานครับ วันนี้ได้ไซโลแล้วตัวหนึ่ง แต้มที่2ถือว่า โอเคเลยครับวันนี้ ปทนี้ผมเห็นนานแล้วแต่ว่าไม่ได้ตัวมันสักทีนะ มันมีอีกหลายตัวครับ ปลามันกำลังจะลงวันนี้ลมแรงด้วยครับ ไปต่อ ตามกันต่อว่าวันนี้จะหมานอีกไหม อุ้ย ไม่ทันไอ้ต้น ตัวสวยเลยตัวนี้ พลาดแล้ว
ใหญ่ไหม
ใส่สวยเลย2-3 ขีดอ่ะ โอ้ยอดเลย โด
โดน
นแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสายวิ่งครับสายวิ่งอุ้ย ขาดอ่ะต้นโอ้ยขาดเลย โอ
เมื่อกี้ตัวใหญ่ด้ว้ยนะ
โดนก็ขาดอีกแล้วครับนะ โอ้ยเสียดายเว้ย เสียดายปลา
ยิงโดนตรงท้องมันอีกหรือเปล่า
น่าจะโดนหลังนะไม่หลังก็ตรงท้องนี่แหละ อุ้ยเสียดายเลยครับ
เมื่อกี้ตัวใหญ่นะตัวนี้
ตัวสวยเลยแหละเมื่อกี้นะ เกือบครึ่งโลได้นะ
โอ้
โดนแล้ว โดน อุ้ย ดังปึ๊ดอีกแล้ว โอ้โดนก็ขาดอีกแล้ว โอ้ อะไรวะ เห็นไหม โดน โอ้นึกว่าไม่โดน เอา ลง โดน โอ้นึกว่าไม่โดนครับ มา โดนตรงไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ก็พันแล้ว เอาจับ <laughs> มาแล้วครับ หลังจากที่ยิงขาดไป2 ครั้งแล้ว อยู่ไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหม อยู่ไหมต้องลงไปเอาแล้วนี่เอา ถือกันถือ
ดู
มาแล้วดีที่ตรงนี้มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่ก็ลึกอยู่นะ เลย เลยหัวเข่าอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ลึกนะครับนี่ เลยหัวเข่าอยู่นะ แต่ต้องลองเอาปลาครับเดี๋ยวนะ ใส่สวยใส่สวย <coughs> เอา โอเค
สวย
ใส่สวยครับนะเอามันหมานะครับ 2-3 ขีดอยู่ ไป นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ววันนี้ลมแรงมากครับ ปลาก็ไปปิดเปิดเนาะลมมันพัด จับดีๆ เดี๋ยวปลาจะตกอีก ได้ไหม วันนี้มีพนักงานเก็บปลาเอา จับดีๆ แช่น้ำ <laughs> ไปลุยกันต่อครับ ตรงนี้น้ำมันเพิ่งแห้งเนาะ ไปจุดละแต้มครับ เราก็เลาะกันต่อ ดีที่ตรงนี้ทางมัน พอไปได้เนาะมันแห้งแล้ว โอ้ <laughs> ไม่ได้เปิดกล้องครับ ยิงสุ่มๆนะเห็นเงาๆ โดนเฉยแต่ตัวไม่ใหญ่นะ <laughs> พอยิงสุ่มนี่โดน ตัวใหญ่ๆไม่โดน แต่ตัวสวยอยู่ ไซส์แดดเดียวครับ ไซส์แดดเดียว ไซส์นี้แหละโอ้ จะขาดเลยนิดเดียว นิดเดียว เอ้ยเกือบขาดเลย มันหมานครับ <laughs> ไซส์แดดเดียวยิงสุ่มเอานะเนี่ย เห็นแค่เงาเอ้าไม่ต้องอันนี้หรอกดึงเงานี่ เอาเสียบเอาเลยนี่เสียบลูกดอกเสียบฝั่งนี้ เอาปลายมันอะเสียบก่อน นี่ พันแล้วนี่
ยิงโดนเฉย
เอา
ตัวเล็กด้วย
ปลายมันเสียบ ไปลุยกันต่อครับ โดน โดนครับโดน มันกำลังจะไปครับโดนหาง อุ้ยขาดหรือยัง โดนอยู่ ใส่สวยอยู่ ไปหรือยังนี่ เอ้ยอยู่ มา ค่อยๆมา ค่อยๆมา ใส่สวยด้วยครับ โอ้ยเอายากเอาเย็นเลยทีนี้ เอาต้นมาจับเชือกแล้วดีครับที่มีพนักงานมาวันนี้ <laughs> เห็นไหมหางอ่ะ ใส่สวยอยู่
อุ้ย รุนแรง
ดึงแรงเลยตัวใหญ่อยู่ ใช้สวยอยู่ โอ้ลึกด้วยครับตรงนี้ ไม่ใช่ตื้นๆนะ โดนหางด้วยครับ โดนหาง ไป ใส่สวยครับรอตัวใหญ่ครับเมื่อกี้ตัวเล็กเป็น10อะแต่ว่าไม่ยิงนะ เรายิงตัวใหญ่ครับ ต้องอดทนนิดนึง ถึงจะเจอ เอาจับ นี่จับตรงนี้ไปเลยนี่
ก็สวย ตัวใหญ่ด้วย
ไหน
เกือบครึ่งโลแล้วเนี่ย
ครึ่งโลเลยแหละเนี่ย ใส่สวยครับนะปากท่อนะ ไปถอด
อ้วน
คุ้มกับการรอครับเฝ้ารอนะ เพราะว่าตัวเล็กมันเยอะมาก
อ้วนๆเลย
ก็ยิงเอาคัดไซส์ใหญ่ๆเอา เมื่อกี้มันกำลังจะลงไปแล้วนะครับเลยยิงโดนหาง <laughs> หลังครีบหลังมัน เก็บปลาครับไซส์สวยๆครับ เลย ไป
นั่นเอง
เดี๋ยวกันต่อครับ มันหมาน วันนี้ทั้งลมทั้งแดดครับทั้งร่ม มาหมดเลยครับแต่ก็ยังพอเห็นตัวนะ ฝั่งนี้ร่มมันเข้าไปแล้วครับมองยากนิดนึง
โอ
อู้ อุ้ย
สวยด้วย
ตัวใหญ่เลย ไม่โดนเอ้า อู้ไม่โดนยังไง โหเสียดายตัวใหญ่เลย โดนไหมโดน โดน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 เอา ถือ มา อย่าพัน อย่าพันใสสวยเลยต้น ใสสวย ใสสวย เอา มาแต้มสวยอีกแล้วครับนะ นอนริมตลิ่งเลยครับตอนนี้ ริมตลิ่งเลย ตรงไหนไม่รู้โอ้ เข้าปากครับ เดี๋ยว ใสสวยครับ นี่ มันหมานครับนะ เนี่ยครับ2-3 ขีดได้เอา พนักงานเก็บ โอ้วันนี้พาพนักงานเก็บมาหมานเลยครับวันนี้ สวยๆเลย แอบนอนริมตลิ่งครับ ตอนนี้อากาศเริ่มหนาว แกะดีๆเลยอย่าให้มันตก <laughs> ลุยกันต่อครับ เลาะจุดละแต้ม จุดละแต้มครับวันนี้บรรยากาศดี ขี่มาจอดปุ๊บได้ยิงเลยครับแต่ไม่ได้เปิดกล้องนะอีกแล้ว ลองยิงดูนะมันอยู่ลึกโดนใช่อุ้ย <laughs>
ขาดอีกแล้ว
โอ้ขาดอีกแล้ว โอ้โห
สวยด้วยเมื่อกี้
ขาดต่อหน้าเลยเว้ย เสียดายครับขาดอีกแล้วครับวันนี้ 2-3 แต้มแล้วนะ สาดีใจ ไปแล้วไม่อยู่ ไปครับนะวันนี้ก็ บ่ายแล้วพอแล้วครับวันนี้ออกมาประมาณจะ10 โมงแล้วเนาะตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วจะบ่าย 2แล้วครับ วันนี้ก็พอแล้วล่ะวันนี้ลมแรงมากๆเลยครับนะลมแรงนะ เนี่ยในกล้องอาจจะมองไม่แรงนะแต่ว่า ในนี่นะ <laughs> ลมแรงมาก วันนี้ก็พอได้กินอยู่ครับก็ได้ไซส์ใหญ่มาก็ขาดไป3 แต้มโอ้เสียดายครับวันนี้ลมมันแรงน้ำมันเป็นคลื่นนะมันจะมองตัวยากนิดนึงครับแต่แดดออกดีอยู่ครับแต่ว่าลมมันแรงนะ สุดผลงานของเราวันนี้ครับ นี่ครับได้มา7 แต้มครับนะตัวนี้ไซโลกว่าตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็ 7-8 ขีด 3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ก็ไซป๊อก 3-4 ตัวเนี่ย ไซส์สวยครับตัวนี้ไซโลนะโลกว่านะนี่ ใหญ่ถือว่าโอเคครับนะวันนี้กับวันน่าจะเข้าแบบ หนาวเต็มตัวแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่เย็นนะแต่ว่ามันเริ่มมีลมแรงแล้ว ลมแรงแล้วครับช่วงนี้ ก็อีกเดี๋ยวก็ อากาศเย็นๆก็ปลาก็น่าจะเริ่มลอยดีนะเพราะว่าช่วงนี้ก็นายพรานก็เยอะครับหายิงเต็มเลย <laughs> มันใครมันมันครับวันนี้ก็ได้แค่นี้ก็พอได้กับข้าวเย็นละเดี๋ยวเราก็จะมา เลาะยิงใหม่วันหลังเนาะ วันนี้ก็ได้แค่นี้ก็พอกินแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับนะวันนี้ ลมแรงมากเลยมองปลายากหน่อยครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ